เราไม่มีเอสโซเนี่ยตรงนี้เป็นคาเฟ่
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไม่มีซอส ไม่มีซอสไปเดจู
ไปเดอะซูเหรอคะ
ไปเดจู
แล้วนี่พี่จุนกินอะไรอยู่คะ
แฮมเบอร์เกอร์
เหรอครับ โอ้กินคำใหญ่เลยนะโอ้โตโต
อืม
โอ้โต
อืมอืม
ทำอะไรคะ หนูกินอะไรคะ
กินมา
เฟรนช์ฟรายเหรอคะ อร่อยไหมคะ
ไอ้
วันนี้เราไปไหนกันคะ
ยาวยาว
โรงเรียนนะ
แม่จุนจะไปกระซู
วันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ เรากำลังจะไป สวนสัตว์ซาฟารีกันนะคะเราซื้อบัตรรายปีไว้นะคะ ก็เลยจะต้องไปใช้กันหน่อยนะคะใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้ามากนะคะประมาณแปดโมงนะคะแล้ว
เอ่อโซฮอเก้าห้าเต็มถัง
ถ้าตัวไหน
อะไรนะคะ
ถ้าตัวไหน
เราเติมน้ำมันไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะที่ซาฟารีนะคะ เราซื้อบัตรรายปีมานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับรับบัตรก่อน อ่ะดูเด็กๆดูเด็กๆ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
พี่จุนลงเดินไหม ลงเดินไหมลูก
ตัวอะไรคะ สนใจเหรอ น้องจีนคะ เราอย่าวิ่งลูก
อย่าจับนะอย่าจับนะ เฮ้ยอย่าจับป๊าป๊าบอกอย่าจับ
ตามน่าสงสารเหรอ
มีตัวเดียว
ไม่กลัวมันอยู่ในกรงนะลูก ดูสิ เฮ้ยมีคนด้วย เขามีคอกให้ไปดูอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
โอเคโอเคโอเค
เข้าไปในบ้านไหม
นี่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 มาแล้ว กดกล้าเข้าป่าบ้านอ่ะ กล้าป่า
อุ้ยมันมาแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้
กลัว
เมื่อวานเนี่ยหามือเจอ
จูนมาแล้ว ตามป๊าป๊าไปลูก ก็มาทางนี้สิมาทางนี้สิ นู่นไปนู่นไป มานี่สิ โอ้น่ารัก ให้น้องจินนั่งได้ไหม ให้แบ่งน้องบ้างสิดูแบ่งน้องบ้าง
อาปานาน่า
เอาไปกันนั่นนั่นนั่น อย่าไปจับใกล้ๆตรงนั้นสิลูกมันมีน้ำลาย ยีราฟเลียหัว เดี๋ยวรอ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  เอามานี่แม่ช่วย นี่แม่ช่วยแม่ช่วยเออ ตาจุนก่อนตาจุนก่อนนี่อย่าไปจับตรงนั้นลูก เอาตาจุนบ้างพี่จุนตาจุนแล้ว ตาน้องมั่งสิจูน ตาน้องมั่งผัดกัน อาจูนปล่อย อ่ะให้น้องให้น้องมั่ง เดี๋ยวมันเลียหัวแม่นะเนี่ย จินอย่าไปจับตรงนั้นสิ
อร่อย
อันนี้เป็นน้ำช็อกโกแลตนะคะ ซื้อมาจากข้างบนนะ ตรงที่ให้อาหารยีราฟนะคะ
ฟ้าฟ้าฟ้า
น่ารักนะ คนนี้ก็มีความสุขกับน้ำช็อกโกแลตนะคะ อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ แต่น้องเดินจับเลย
เสือก็เดินรอบกรงไปมั่วหมดนะคะ โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
อร่อยพี่ตุน
ใช่
รถออกมาได้บาบารถออกมาได้
รอดออกมาได
บาบาพี่ตุนอย่างนี้
้ ไม่ได้
ดูท่าบ๊ายบายเขาดู
มา ได้ อ๋อเหลือเจ็ดบาท เหลือเจ็ดบาทครับฝากถ่ายรูปก่อนลงมา แปดร้อยบาทเท่านั้นเอง หกเดือนกว่าๆไม่ได้ร้องเลย มาปุ๊บไม่ร้อง วันนี้มาพร้อมกับเทรนเนอร์อีกสองท่านด้วยกัน และเรามาอีกสองตัวครับไปโลมาพัน I would like to introduce our superstar to you stand in front. He is Mario Bam Bam. Wow, Bam Bam Mario ทักทายกับเทรนเนอร์ก่อน They are greeting the trainer by handshake. สวัสดีครับ สวัสดีครับ大家好你好 Xin chào Mabuhay 안녕하세요 привет เริ่มแรกกับความสามารถของทดสอบสายตาหรือเรียกว่าเล่นไม ชมฮะโอเค everybody here we have a เยี่ยมอ่าอ่าสุดยอดโอ้เชื่อเลยสองท่านได้แล้วใช่ไหมฮะโอ้โหยืนรอตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วมาดูฮะวันนี้เราจะได้เห็นความน่ารักอีกรูปหนึ่งเนี่ยแม่และก็เทรนเนอร์ครับ professional trainer มิสเตอร์พัชระเอกวันนันท 现在还轮到ของเที่ยวต่อ Right hand side one more left hand side one more.
ตาเป็นพระเอกน้อยลง
อ๋อ เนี่ยรูปนี้ก็ดีนะ
อ่ะรูปนี้ใช่ไหม
เออ
อ่ะแปลว่าประมาณนี้โอเค
อืม
แต่เดี๋ยวอาจจะถ่ายปลาเด็กดี
ว้าว
ว้าวเต็มปากเนี่ยนะ
ว้าว
ว้าวนี่
ว้าวทชีวิตอันนี้
ไหนเอามาตัดให้มา
อันนี้
อันนี้ใช่ไหมครับ อ่ะแม่ตัดไปให้
เปล่าซะด้วย
อันนี้
ไม่เอานี้หรอ
เป็นไงจ๊ะ
อะไร
อร่อยไหมครับ
อร่อยนะ
อร่อยไหมครับ
โอ้โหทานคนละอัน อร่อยแน่นอน